ที่คอยได้คำแดนไทยแลนด์ลาวมาเด้อ คอยคิดฮอดบางกอกหลาย นี่คือบางกอกนะมันมีมิตรภาพคนไทยคนลาว
เหมือนบ้านเหมือนกลับมาบ้านเหมือนกลับมาบ้าน
เด้ ได้คอยสบายดีตลอดทางแล้ว
สบายดี
เจอเด็กเล็กเด็กน้อยละองละออนสบายดีบ่สบายดี
การมากับเองนี่สนุกกว่าไปกับทัวร์ไหมครับ
ไอ้นี่สนุกกว่าโลด
สนุกกว่าหลาย
สนุกกว่าหลายเทียบบ่ได้
เที่ยวเต็มที่
เต็มที่
กินเต็มที่
เต็มที่
น้ำมันเต็มที่
เต็มที่
นอนดี
นอนเต็มที่
โอเค
ค่าใช้จ่ายค่านอนก็คือละ 75,000 กีบ ประมาณคืนละ300-400 บาทไทย
ห้องแอร์
ห้องแอร์
ใหญ่โต
ใหญ่โต
ริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำเด้
แล้วส่วนเมืองจำปาสักที่เมื่อเช้าได้ไปถ่ายรูปมานี่
เมืองจำปาสักเป็นเมืองซีค่อนข้างเงียบเด้เมืองคลาสสิกเด้อ แต่คอยสิแนะนำเจ้ามานอนปักเซยามคืนเด้อ ยามเช้า
แล้วไปเฮ็ดจำปาสักเฮ็ดจำปาสักยามเช้า
ใช่แมนแมน แล้วเจ้า
เบิ้งจำปาสัก
เบิ้งจำปาสักยามเช้า ยามคืนนอนยามคืนยามเช้าเจ้าผ่านปักเซ่ กินอาหารเช้าปักเซ่แมันคักหลาย เจ้าคิดฮอดบ้านแล้วบ่
คิดฮอดเมื่อคืน
อ๋อ
คิดฮอดเมื่อคืนคิดฮอดเมื่อคืน
แม่นอาทิตย์เดียวเลย
ก็ไม่เคยห่างตั้งแต่ลูกเกิดไม่เคยห่างลูกไกลขนาดนี้เลย
โอ้โห เป็นแต่สั่งแท้เนาะ
ได้
แต่สาวลาวเพิ่นน่าฮักหลายเลยงาม
น่าฮักน่าฮักนะดูแววตาน่าฮัก
งามแต่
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 สวยสวยกว่าสาวกัมพูชาป่ะ
เบิ้ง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 
เบิ้งไม่บ่ท่านบ่ท่าน
เบิ้ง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 
เบิ้ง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 
ใส่เสื้อขาวผูกไทยพร้อม ใส่ผ้าสิ้นมัดผมเรียบร้อย น่าฮัก
พูดหวาน
ถนอม
พูดจาหวานเจี๊ยวหวานจ้อย
ขี้อายมัน เพิ่นย้ำเพิ่นเดินผ่านข่อยซะโอ้ยชุดสวยชุดงามแท้นอผู้สาวเพิ่นอายอาย เบิ่ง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 เพิ่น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  มาโลดมาโลดเมืองลาวนี่นะฮักแท้แท้
คนเดียวก็มาได้
คนเดียวก็มาได้บ่ต้องย่าน
ปลอดภัย
ปลอดภัยเมืองลาวเจ้าสามารถขอความช่วยเหลือได้ทุกหมู่ทุกแนว
ไม่ขี่เขาใหญ่แล้วครับเขาใหญ่
โอ้บอกไปแล้วเขาใหญ่
หัวหินนะครับ
หัวหินบอกไปแล้ว คอยสิกลับมาลาวเนื้อ เสียนา
เสียนา
เทียนาเทียนาคอยสิกลับมาลาวเนื้อ
เยียนา
เที่ยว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 หน้า
เที่ยวหน้า
แมนแมน
เก็บตังค์ก่อน
คอยสิกลับมาลาวเหนือเทียนาโซสไดสบายดี
สวัสดี
ขอบใจหลายสวัสดี
Goodbye
Goodbye.